สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะ วันนี้โฟนโฟนฟรีสไตล์พามา ชมลูกพิกุลนะคะ ก็สมัยก่อนนะคะ เรียนโรงเรียนวัดนะคะ เรียนโรงเรียนวัดก็ตอนเด็กๆเก็บกินอยู่เป็นประจำเลยค่ะ ลูกจะออกสีส้มๆ ถ้าส้มจัดก็จะรสชาติหวานดีอะค่ะ นะคะ วันนี้ออกลูกดกๆเลยโฟนๆเลยเก็บ ภาพบรรยากาศมาฝากกันค่ะ ภาพบรรยากาศ ภาพใต้ต้น พิกุลนะคะ ล่มๆเลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ลูกสามารถ เด็ดกินได้ด้วยนะคะ สีส้มเต็มต้นเลยค่ะ ค่ะ ฝนฝน ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ